การส่งดวงจิตหรือส่งวิญญาณน้องหมาน้องแมวให้ไปสู่สุคติภูมินะครับ ข้อที่1นะครับลูบหัวหรือลำตัวนะครับหรือบริเวณที่น้องชอบนะครับให้เขารู้สึกว่าเรายังอยู่เคียงข้างเขาไม่ได้หายไปไหนนะครับเขาจะได้เกิดความสบายใจขึ้นครับข้อที่2นะครับใช้น้ำเสียงที่นุ่มนวลนะครับน้ำเสียงที่อ่อนโยนทำให้เขารู้สึกว่าเรารักเขานะครับเรายังอยู่กับเขานะครับข้อที่3นะครับบอกบุญครับเราไปทำบุญที่ไหนมานะครับเราระลึกถึงบุญไหนได้เราบอกว่าเราเอาบุญนั้นเนี่ยขออุทิศให้กับน้องทั้งหมดนะครับขอยกให้กับน้องทั้งหมดเลยแล้วก็ขอให้น้องไปในภพภูมิที่ดีนะครับหรือถ้าเราบอกบุญหมดแล้วเนี่ยเราไม่รู้จะพูดอะไรนะครับก็เปิดบทสวดมนต์ครับบทที่ผมแนะนำจะเป็นบทมหาจักรพรรดิของหลวงปู่ดูนะครับหรือใครอยากจะเปิดบทอื่นก็ได้นะครับแต่บทมหาจักรพรรดิเนี่ยจะเป็นบทที่เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนภพภูมินะครับซึ่ง ก็เหมาะกับเรื่องของการส่งวิญญาณน้องหมาน้องแมวนะครับผมข้อต่อมานะครับอย่าร้องไห้ฟูมฟายนะครับหรืออย่าทำเสียงที่ทำให้น้องรู้สึกว่าจะต้องเป็นห่วงหรือตกใจนะครับลองนึกดูนะครับ ถ้าเกิดใครที่เคยร้องไห้แล้วน้องหมาน้องแมวเป็นห่วงมาเลียหน้าเลียตาเนี่ยเขาจะกังวลนะครับเขาจะแสดงความวิตกกังวลออกมาซึ่งมันจะทำให้เขาไม่ไปสู่สุคตินะครับพยายามอย่าร้องไห้นะครับพยายามใช้น้ำเสียงปกติธรรมดาและพยายามทำใจให้ได้ว่าเขากำลังจะเปลี่ยนภพภูมิไปในทางที่ดีขึ้นหลังจากนั้นคุณจะนำไปฌาปนกิจที่ตามสถานทั่วไปหรือจะไปฝังที่บ้านก็ไม่มีปัญหานะครับ หลังจากนั้นก็ทำบุญกรวดน้ำให้สม่ำเสมอนะครับหรือตามที่สะดวกนะครับผม แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าเรียกน้องหมาน้องแมวอีกนะครับยกตัวอย่างเช่นบางคนเนี่ยพอน้องหมาน้องแมวได้เสียไปแล้วนะครับก็ยังอยู่ในบ้านยังเรียกอีกมากินข้าวลูกอยู่ไหนนู่นนี่นั่นแม่คิดถึงอะไรประมาณนี้นะครับถ้าทำอย่างนี้เขาจะไม่ยอมไปไหนนะครับเพราะว่าดวงจิตเขาจะห่วงเราเป็นอย่างมากนะครับ นี่ก็คือข้อแนะนำทั้งหมดนะครับนำไปใช้ปฏิบัติดูนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ